นะฮะสถานการณ์ของทักษิณเป็นยังไงลำบากมากเลยทีเดียวการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นคนที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี4คนถ้ามาเป็นจะเป็นยังไงก็ไม่ต้องบอกก็รู้นะ4คนนี้มาเป็นประเทศเจ๊งต่อแน่นอนยืนยันฟันธง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้การเคลื่อนไหวของทักษิณนะและการเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายเรื่องโดยเฉพาะอุ๊งอิ๊งกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก นะครับก็มีคำเตือนจากอาจารย์ไพศาลพืชมงคลว่าระวัง อาจจะเกิดการยึดอำนาจขึ้นอีก
และคนดังคนนี้ถึงอดีตนายกรัฐมนตรี ก็เป็นลุงตู่ของเรานั่นเอง ผมกับท่านนี่ไม่เคยรู้จักกันเลย กราฟชีวิตก็เป็นวันอาทิตย์มีนา มะเมีย ออกมาวัสนานี่เจ้าหนี้เล็ก12ก็คือท็อปเลย ก็อย่างอื่นไม่ได้มาพูดถึงทำให้ผมนึกถึงว่าเอ๊ะ นายกทักษิณท่านวาสนาก็12ลุงตู่ก็12เอ๊ะเราว่า12นี่ มันถึงจะเป็นนายกมากันทั้งคู่ จะใช้ โหราศาสตร์จีนกับโหราศาสตร์ไทยนี่ผสมผสานกัน ดูจะโง่เฮงหน้าตา เรียกว่าท่านประยุทธ์ จันทร์โอชา ท่านก็มีใบหน้าที่เป็น สี่เหลี่ยม โหราศาสตร์จีนก็เรียกว่ากกจีวิง กกนี่แปลว่าบ้านเมือง ใบหน้าสี่เหลี่ยมก็แปลว่าเหมือน บ้านเมือง แต่ในโหราศาสตร์จีนนี่ก็ว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจ มากทั้งคู่ จะเป็น ท่านประยุทธ์หรือว่าท่าน ทักษิณ ต่างก็มีใบหน้าที่สี่เหลี่ยมกัน ท่าน ประยุทธ์ก็จะมี ใบหน้าสี่เหลี่ยมที่ชัดเจน ไม่มีอะไรอ้อมค้อมไม่มีเรียกว่า ลูกก็ตกวาสนา12ว่าที่มีลูกที่ดี ภรรยาคู่ครองก็ดี แสดงว่าท่าน มีลูก ที่เกื้อหนุน มีเสียอย่างเดียวก็คือเรื่องญาติ ญาติก็ไปสำคัญกับพิษนาฏ ก็จะทำให้ท่านอาจจะอารมณ์หงุดหงิดเสียชื่อไปมั่ง อันนี้ผมพูดถึงเรื่องโหราศาสตร์เท่านั้น แล้วก็มาบวกกับ ท่านประยุทธ์ ต้นเสียงคือปอปาปอปากับยอยักษ์ปอพาก็ตก สี ยอยักษ์ ก็ไปตกเดชอีกในหนึ่งสีอีกด้านหนึ่งก็ตกโบรณะ เดชอีกด้านหนึ่งก็ตก ขุนทรัพย์ ปัจจุบันรวมกันได้33เลข33นี่จริงๆถ้าตามโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเลขศาสตร์นี่นะ เป็น33เลขคู่นี้เขาเรียกเกี่ยวกับความรุนแรง
ได้ปรึกษา ผู้ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ยัง เขาได้ปรึกษากันยังว่าถึงจะเล่นประเด็นเนี้ย
คือสองคนเนี่ยควรจะเกรงใจคนไปเลือกตั้ง คุณเป็นคนที่อยู่ข้างสนามธนาธรนี่คุณต้องรอปี 2572 นะคุณถึงจะลงสนามเลือกตั้งได้คุณถูกตัดสิทธิทางการเมือง 10 ปี คุณทักษิณยังมีเรื่องที่เป็นคดีความยังไม่จบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณเป็นคนนอกพรรคทั้งคู่คุณเป็นคนนอกพรรคทั้งคู่แต่ผมเข้าใจว่าคุณเป็น founder ผมเข้าใจ
แต่อย่างนี้เอาว่าก็บอกให้ทางประชาชนแล้วสบายใจนะครับว่าอย่าเพิ่งกังวลว่าจะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณทักษิณชินวัตรซึ่งไม่ใช่แน่นอนผมยืนยันพอผมบอกว่าการอ้างอิงถึงชื่อคุณทักษิณก็เป็นการอ้างอิงตามข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับและผมยืนยันแหละถ้าฟังปุ๊บจะรู้เองว่าเสียหายหรือไม่เสียหายเสียหายหรือไม่เสียหาย
การยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นการบ่งบอกอยู่แล้วว่า มันมีความเสียหายเกิดขึ้น
และผมยืนยันแหละถ้าฟังปุ๊บจะรู้เองว่าเสียหายหรือไม่เสียหาย
ปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเป็นกรณีชั้น 14 ผ่านมา 2 ปีเนี่ยเศรษฐกิจมันจะต้องดีขึ้น
หุ้นตกมากๆก็ต้องโยนไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะว่าไม่ยอมลดดอกเบี้ย
คุณกระตุ้นเศรษฐกิจสำเร็จหรือไม่คริปโตคาสิโนมันไม่น่าจะใช่คำตอบสำหรับเศรษฐกิจของไทยในปัจจุบัน
เราเนี่ยบรรจุชื่อคุณทักษิณเข้าไปในญัตติก็ไม่ได้เกิดจากใครเลยเกิดจากการกระทำของตัวคุณทักษิณเองนะที่ตัวคุณทักษิณจะต้องถูกทวงดุลตรวจสอบโดยฝ่ายนิติบัญญัติเช่นเดียวกันนะครับและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือท่านนายกรัฐมนตรีนะที่ปล่อยให้บุคคลผู้เป็นบิดาเนี่ยคอยชี้นำชักใยตัวเองอยู่ เรื่องท่านจะรู้สึกอย่างไรรู้สึกรำคาญไม่รำคาญผมคงห้ามไม่ได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าดูตามบทการให้สัมภาษณ์ผมก็ไม่แน่ใจว่าคำว่าเสียไปอีกพรรคของท่านเนี่ยหมายถึงอย่างไรถ้าท่านหมายถึงการเสี่ยงที่พวกเราจะถูกยุบพรรคผมคิดว่าท่านเองก็ไม่ควรพูดในฐานะที่ท่านเองก็เคยถูกดำเนินการยุบพรรคเคยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองน่าจะเข้าใจนะครับหัวอกของคนที่โดนยุบพรรคด้วยกันนะครับแต่ถ้าท่านหมายถึงว่าการเสียคะแนนความนิยมผมเชื่อว่าคุณทักษิณไม่สามารถที่จะตัดสินแทนประชาชนได้ก็อยากฝากให้ นะครับใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังนะครับก็อยากจะเปิดโอกาสให้พรรคฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบได้อย่างเต็มที่การตั้งญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจรวมถึงการเจรจาคำที่บรรจุในญัตติรวมถึงเรื่องกรอบระยะเวลานะครับผมสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะครับในการประชุมวิปร่วมวันนั้นเนี่ย แต่ที่ยังตัดสินใจไม่ได้ยังเคาะไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าตัวแทนจากฝั่งพรรคเพื่อไทยเองจากฝั่งรัฐบาลเองเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจตัวจริง
วันที่อภิปรายไม่ไว้วางใจอาทิตย์ที่แล้วที่คราวที่แล้วมาพูดก็บอกว่าเขาทะเลาะกันไอ้เรื่องมีชื่อทักษิณนี่แหละสุดท้ายตอนนี้ฝ่ายค้านก็ถอยชื่อทักษิณแล้วนะคะเพราะว่าทางสภาทางคุณวันนอเนี่ยทางคุณวันนอที่ตอนที่ทักษิณไปนราธิวาสไปใต้น่ะคุณวันนอก็ไปไหว้อย่างนอบน้อมที่สุดเลยไหว้นักโทษน่ะประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานรัฐสภาไหว้นักโทษขี้คุกแล้วก็หนีคุกอ่ะพี่น้องไหว้อย่างนอบน้อมที่สุดเลยเคารพอะไรขนาดนั้นก็คือไม่ใช่ว่าไม่ให้ไหว้พี่น้องแต่ไม่ใช่หูยนอบน้อมซะจนเขาวิจารณ์กันทั้งบ้านทั้งเมือง ดิฉันเห็นแล้วก็อยากจะบอกผู้เฒ่านี้อีกเหมือนกันว่ามึงไม่อายดิฉันไม่ได้พูดนะไม่ได้พูดกูนะเป็นคนไม่ค่อยพูดเนี่ยมีคนพูดแทนรู้สึกแทน
เพราะฉะนั้นขออนุญาตให้ดูที่คลิปทั้ง 7 คลิป เชิญครับ
ผมอยากจะฝากบอกคนเสื้อแดง ทั่วประเทศครับอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น รุนแรงกับพี่น้องเสื้อแดงที่กรุงเทพ พี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดให้ไปที่ศาลากลางกันให้เต็มที่ ผมอยากจะฝากบอกคนเสื้อแดง ทั่วประเทศครับอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น รุนแรงกับพี่น้องเสื้อแดงที่กรุงเทพ พี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดให้ไปที่ศาลากลางกันให้เต็มที่
ขอให้เสื้อแดงซึ่งอยู่ทุกจังหวัดฟังภารกิจดังต่อไปนี้ ให้ไปรวมตัวที่ศาลากลางรอเวลามีการปราบเมื่อไรตัดสินใจได้ทันที ทุกจังหวัดให้ไปศาลากลาง ฟังสัญญาณจากที่นี่จอมืดเมื่อไรแปลว่าได้มีการปราบแล้วพี่น้องใช้ดุลพินิจจัดการได้ทันที
ถ้ารู้ว่าเขาจะปราบปราม ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก มาด้วยกัน ขวดแก้วคนละใบ มาเติมน้ำมันเอาข้างหน้า บรรจุให้ได้ 75 ซีซีถึง 1 ลิตร ถ้าเรามา 1 ล้านคนในกรุงเทพมหานครมีน้ำมัน 1 ล้านลิตรรับรองว่ากทมเป็นทะเลเพลิงอย่างแน่นอน การสู้ของคนเสื้อแดงแบบง่ายๆอย่างนี้ บอกให้ทหารได้รับทราบ บอกให้ทหารสุนัขรับใช้อำมาตย์ได้รู้ว่าถ้าคุณทำร้ายคนเสื้อแดงแม้เลือดหยดแต่หยดเดียวนั่นหมายความว่ากรุงเทพจะเป็นทะเลเพลิงทันที ส่วนต่างจังหวัดจตุพรได้บอกแล้ว ให้รอฟังข่าวว่า พี่น้องที่อยู่ในต่างจังหวัดไม่ได้มาไม่เป็นไร ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นทันทีรวมตัวกันที่ศาลากลาง ไม่ต้องรอเงื่อนไขจัดการให้ลาพนาสวน
และถ้านึกว่ายุทธวิธีแบบนี้จะทำให้คนเขากลัว นึกว่ายุทธวิธีแบบนี้ถ้าทำแล้วจะทำให้พี่น้องแตกฉานสั้นเซนกลับบ้าน ไอ้เรื่องแตกกลับบ้านนั้นน่ะเป็นไปได้ แต่จะบอกให้รู้ไว้ว่าไฟจะลุกท่วมทุกตารางนิ้วของประเทศไทย
แน่นอน
พวกคุณยึดอำนาจพวกผมเผาทั่วประเทศ เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง แล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่ถ้าคุณยึดอำนาจเผา
อย่างที่ผมบอกไงครับ ว่าคนเสื้อแดงเขาขี้ตกใจ ถ้ามายิงตุ้ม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 คนเสื้อแดงวิ่งเข้าเกสรวิ่งเข้าเซ็นทรัลเวิลด์วิ่งเข้าพารากอนวิ่งเข้าโรงแรมแถวนี้ แล้วของเรานี่เท่าที่ผมฟังดูเช็คกระแสอาการตกใจแนวโน้มที่จะเป็นเนี่ยมีหลายอาการครับ บางคนตกใจและชอบวิ่งไปหากระเป๋าแบรนด์เนมก็มี บางคนเวลาตกใจชอบวิ่งไปร้านเครื่องประดับร้านเครื่องทองเครื่องเพชรก็มี บางคนเวลาตกใจชอบขับรถเข้าไปในห้างก็มี บางคนเวลาตกใจจุดไฟขึ้นมาดื้อๆก็มี
คุณไม่ต้องมาบอกว่าสถานที่สำคัญที่เขาจะไปก่อวินาศกรรม คุณไม่ต้องไปปูดข่าว บอกว่าสถานที่ที่เป็นศาสนสถานของพวกมุสลิมโรงพยาบาลแล้วก็ถนนลาดวิถีสะพานข้ามแม่น้ำ โรงพยาบาลศิริราชสนามบินทำเนียบกระทรวงสำคัญสำคัญธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารพาณิชย์ค่ายทหารบ้านบุคคลสำคัญและศาลยุติธรรมและองค์กรอิสระ คุณไม่ต้องบอก ถ้าหากว่าถ้าคุณใช้ความรุนแรงกับคนเสื้อแดงรับรองว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดนี้จะไม่มีเหลืออยู่ในประเทศไทยอย่างแน่นอน ผมทุกคนบอกกันแล้วว่า วันนี้ การต่อสู้เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าไม่ชนะเป้าหมายคือคุกและตายเท่านั้น พี่น้องผมขอบอกข่าวดีว่า เดิมทีนั้นคนเสื้อแดงมีแค่เพียงพรรคการเมืองและมวลชนเท่านั้น แต่วันนี้ แก้วอีกประการหนึ่งที่เรารอนั่นก็คือกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเขาพร้อมสนับสนุนปกป้องคนเสื้อแดง
พี่น้องประชาชนครับ นี่คือสิ่งที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าสิ่งที่สอช.ได้เคยเรียนให้ทราบมาโดยตลอด ว่าสิ่งต่างๆนั้นเป็นการก่อการร้าย ภาพและเสียง ที่ท่านได้ รับชมไปเมื่อสักครู่มีความชัดเจนไม่ต้องการคำอธิบายอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับสามารถที่จะโยงใยไปถึงผู้สั่งการทั้งในประเทศ ทั้งต่างประเทศจนกระทั่งถึงตัวผู้ปฏิบัติได้อย่างชัดเจน ในลำดับต่อไปจะเป็นข้อมูลภาพที่เรียนให้พี่น้องประชาชน ได้เข้าใจเพิ่มเติมไปตามที่แกนนำบนเวทีได้กล่าวว่ามีกองกำลัง นะครับเป็นส่วนสนับสนุนซึ่งกองกำลังนี้ก็มีความพยายามในการที่จะใส่เสื้อผ้าหรือวัสดุอุปกรณ์สิ่งหนึ่งสิ่งใดให้คล้ายกับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ อย่างในภาพก็จะมีลักษณะของการใส่เสื้อกั๊กกันกระสุนที่มีคำว่าอาร์มี่ นะครับหรือใส่เสื้อกั๊กกันกระสุนที่มีลายพราง เพื่อที่จะโยนความผิดให้กับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ เวลาเขาปฏิบัติการแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นภาพของลูกระเบิดเพลิงนะครับการวางเพลิงในช่วงที่ผ่านมานอกเหนือจากการจุดไฟราดน้ำมันแล้วเนี่ยก็ยังมีความพยายามในการใช้ระเบิดเพลิงซึ่งระเบิดเพลิงจะมีอยู่2ลักษณะนะครับเป็นระเบิดเพลิงที่เอาน้ำมันก๊าซน้ำมันเบนซินใส่ลงไปในขวดเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็มีไส้สำหรับที่จะจุดไฟอันนี้เป็นแบบที่1ซึ่งต่อมาได้มีการพัฒนาไปเป็นแบบที่2ให้มีความรุนแรงขึ้นก็คือมีดินขยายการระเบิด มีตะปูนะครับมีเศษวัสดุแหลมคมทั้งหลายซึ่งตรงนี้จะใช้ได้ใน2ลักษณะลักษณะที่1ก็คือทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ด้วย และสามารถที่จะทำอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจหรือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วย
อาจารย์ไพศาลพืชมงคลนะซึ่งเป็นอดีตนะครับ ที่ปรึกษาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะบอกว่าระวังการยึดอำนาจไพศาลชี้นะครับพระนางทุ่ง สะเทวีเสด็จ เข้าเวรสงกรานต์ 14 เมษายนนี้นะครับระวังอย่าให้ซ้ำรอยอดีตอีกครั้งหนึ่ง นะครับ พระนาง ทุงสะเทวีกำลังเข้าเวรสงกรานต์ปี 2568 นะครับพระนามเป็นบุตรของท้าววกนินพรหม1ใน 7 องค์ที่ผลัดกันเข้าเวรประจำปี นะครับสำหรับงานสงกรานต์ พระนางจะนอนหลับตามาบน หลังพญาครุฑก็เพราะเวลาพระอาทิตย์ย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศี เมษนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนอริยบทของพระนางจึงเป็นอริยบทนอนหลับโดยมี พาหนะคือพญาครุฑซึ่งเป็นพาหนะทรงของพระนารายณ์และเป็นสัญลักษณ์ของ สมเด็จพระมหากษัตริย์ท้าวกบิลพรหม นะซึ่งเมื่อปี 2400 นะครับซึ่งมีการเฉลิมฉลอง 24 พุทธชกยันดีมีการสร้างพระสำคัญต่ออายุไขของกรุงรัตนโกสินทร์และสืบชะตาความมั่นคงเกิน 3 ชั่วคนของภาคธุรกิจและปี 2411 นะครับซึ่งเป็นปีที่ทำพิธีมหาพุทธาภิเษก สมเด็จ วังหน้านะครับ 84,000 องค์ บรรจุนะครับ พระธาตุ พรหมวังหน้าโดยโปรดเกล้าให้บูรณะขึ้นใหม่ หลังจากที่เกิดอาเพศพังทลายลงโดยไม่ปรากฏสาเหตุ โดยมีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเป็นประธานสงฆ์นะครับแล้วก็สมเด็จกรมพระราชวังบวร วิชัยราชเป็นประธานฆราวาสกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งมีอายุยาวนานถึง 18 รัชกาล และมี บทพยากรณ์อีกว่าในอีก10ในปีที่ 10 แห่งรัชกาลที่ 10 จะเป็นการเริ่มต้นของยุคศรีวิไลประเทศไทยจะมีทรัพย์ในดินหรือแร่หายากเช่นลิเธียมผุดขึ้นมาเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ประเทศไทย เป็นแผ่นดินทองชาวโลกจะแห่กันมาซื้อที่ดินในประเทศไทย จนเงินทองท่วมภูเขาซึ่งขณะนี้ก็เริ่มเห็นกันบ้างแล้วเมื่อเห็น พระนางทุ่งสะเทวีจะเสด็จเข้าเวร เพื่อความไม่ประมาท เผลอเลอก็ต้องบอกกล่าวเตือนสติกันไว้บ้างจะได้ยับยั้งชั่งใจกันตามสมควร คำพูดของอาจารย์ไพศาลพืชมงคลฮะก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะ ในเชิงสถิติมีความเป็นไปได้ไหม ก็ถ้าไปดูย้อนหลังฮะ 94 ปีที่ผ่านมา 17 ครั้งก็แบบนี้ ทักษิณมาก็ไอ้ใกล้ๆ2อันนะปี 49 ปี 57 ก็แบบเนี้ย นะสุดท้ายก็เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นอ้างทุจริตคอร์รัปชันล้มล้างการปกครองเป็นประเด็นหลักเลยนะก็เกิดการ ก็อย่างที่เห็นนะทุกครั้งเป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในรุ่นพวกเราเด็กๆอาจจะไม่รู้นะแต่ไปดูประวัติศาสตร์ก็เหมือนเดิมวนเหมือนเดิมก็เกิดการรัฐประหารที่สุดนะครับ เอาละเตือนมาหลายครั้งเรื่องการรัฐประหารมีโอกาสเป็นไปได้สูงอยากให้เกิดไหมผมก็เรียนว่าไม่อยากให้เกิดหรอก นะครับแล้วตอนนี้ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับดูๆแล้วก็มี3ท่าน นะครับ1ชัยเกษม นะถ้าสมมุติว่าอุ๊งอิ๊งไปชัยเกษมก็ต้องมานะทักษิณก็คงไม่ปล่อยให้คนอื่นหรอกนะฮะก็ชัยเกษมก็ต้องมาประเทศไทยจะเป็นเหมือนไทยผมว่าหนักกว่าเดิมนะนั่นคือประการที่1 2คนที่2ก็คือ อนุทินชาญวีรกุล นะครับอนุทินชาญวีรกุลถ้าสมมติว่าชัยเกษมมีอันเป็นไปพรรคถูกยุบไปนะฮะอนุทินก็มีโอกาสสูงนะ เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับและคนที่3ถ้าเป็นนอกระบบนายกพระราชทานอะไรก็แล้วแต่ ก็มีเนี่ยที่พูดกันเหลือเกินทีม I.O. ของพรรครวมไทยสร้างชาติทำกันเหลือเกินก็คือพลเอกประยุทธ์ นะฮะ แต่พลเอกประยุทธ์เนี่ย ถ้ามาเนี่ยจะแก้ไขปัญหาประเทศได้ไหมผมฟันธงได้เลยมันแก้ไม่ได้ หนักกว่าเดิมอีกนะฮะหนักกว่าเป็นองคมนตรีสำหรับผมในใจผมนะ ด้วยรักและผูกพันนะอยู่เงี้ยดีละอย่ามาหาเรื่องเลยนะฮะผมเข้าใจแหละคนในพรรครวมไทยสร้างชาติอยากจะให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเพื่อที่จะให้พวกเขามีอำนาจร่วมกันอย่ามาอันตรายนะฮะผมก็ทราบว่ามีคนดูคลิปผมทุกครั้งอันตรายอย่าทำนะอันตรายมากสถานการณ์การเมือง แบบนี้นะครับถ้าอยากจะให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่แรก ก็คงไม่ได้เป็นองคมนตรีจนถึงวันนี้นะครับ คนต่อไปเนี่ยนะฮะ ที่มีโอกาสจะเป็นและกำลังวิ่งเต้นจะเป็นพยายามเคลื่อนไหวจะเป็นเห็นเคลื่อนไหวทางสังคมมากเนี่ย ก็คุณสุรเกียรติเสถียรไทยนะฮะซึ่งก็เป็นคน ลงนาม MOU 2544 ท่านนี้มาก็คงวุ่นเหมือนกันตอนนี้นะฮะเพราะมีเรื่องของ MOU 2544 ค้างอยู่ และคงจะเป็นประเด็นสำคัญก็4ท่านนะ มีชัยเกษม มี อะไรนะฮะมีอนุทิน นะฮะ มีพลเอกประยุทธ์นะหมอดูก็เชียร์จังไปดูหมอดูแล้วหมอดูฝั่งทางนู้นนะเขาก็อยากให้ลุงตู่มาเป็นนะก็แกก็ดีนะแต่ว่าไม่เหมาะนะฮะ สุรเกียรติเสถียรไทยนะฮะก็อยากเป็นสังเกตว่าเวลามีการเสด็จพระดำเนินไปไหนจะมีคนสองคนเนี่ย ตามขบวนเสด็จไปเรื่อยตอนที่มาเชียงใหม่เนี่ยผมก็เห็นสองคนนะหนึ่งอนุทินชาญวีรกุลสอง สุรเกียรติเสถียรไทยนะก็ไปสองคนเนี่ยจะพยายามตามเสด็จไปเรื่อยๆแต่ที่ผ่านมาสุรเกียรติก็ทำงานให้กับทักษิณ อนุทินนะก็ทำงานให้กับทักษิณ นะฮะแต่ อนุทินก็มีเรื่อง ที่ดงที่ดินอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ ในส่วนของ สุรเกียรติก็มีเรื่อง MOU 2544อ่ะ แล้วก็นี่คือคนที่วิ่งอยู่เนี่ยที่เขาพยายามจะเป็นกันอยู่นะแต่มีโอกาสจะเป็นไหมเป็นแล้วจบไหมผมให้มีจบอ่ะ <laughs> มีเรื่องขึ้นมาอีกแล้วก็ ดูสถานการณ์จะหนักขึ้นกว่าเดิมทั้ง4ท่านรวมกันมาเลยนะเป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมๆกันเลยนะสมมติว่ามีตำแหน่ง4ตำแหน่งเป็นพร้อมกันจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ไหม ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงผมยืนยันฟันธงแก้ไม่ได้นะฮะหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยบอกไว้ว่าเอาละ เอารวมกันเลยเศรษฐาทักษิณนะฮะ แล้วก็พลเอกประยุทธ์ บิ๊กป้อมรวมกันมาหมดนักการเมืองรวมกันมาให้หมดเลย แก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้เลย จำได้ไหมฮะผมพูดมากี่ปีเนี่ยจะ2 ปีแล้ว รวมกันเลยแก้ไม่ได้หรอก บอกรู้ได้ไงมันแก้ไม่ได้ ก็ผมเรียนมา ผมทำงานด้านนี้มาผมพอรู้ว่ามันแก้ไม่ได้เพราะอะไร มันไม่ได้เป็นปัญหาที่ ตัวจุดใดจุดหนึ่งมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง นะครับเป็นปัญหาที่ เราไม่มีคนที่ถูกคัดเฟ้น มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญด้านการบริหารมาเป็นนักการเมือง เรามีแต่คนมีเงิน คนมีเส้นคนมีอำนาจเข้ามาเป็นอำนาจทางการเมืองแต่เราไม่มีคนมีความสามารถ คือผมดูความสามารถในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงแล้วเนี่ย มันยาก ยากมากเลยรวมกันตอนนี้ ทักษิณมาทักษิณคิดเพื่อไทยทำบอกลุงตู่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนี่ไงพีรพันธ์ก็บริหารอยู่ด้วยนะฮะลุงป้อมก็ออกมาแล้วไงก็ลุงป้อมก็เคยบริหารอยู่ด้วยเป็นไงก็ไปด้วยกันไม่ได้ อนุทินว่าเก่งเก่งเก่งก็นี่ก็บริหารอยู่ด้วยไงเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นรองนายกรัฐมนตรีก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย นะอยู่ด้วยกันโอ้ตอนปราศัยกันโอ้ยค่าแรง600 25,000 ปอตี นะค่าไฟลดทันทีค่าน้ำลดทันที นั่นก็จะดีนั่นก็จะดีนี่ก็จะมา จนถึงวันนี้ผีสักตัวก็ไม่ทำอะไรเห็นไหม แต่ มันใกล้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือยังอาจารย์ไพศาลบอกว่ามันจะมีการยึดอำนาจเกิดขึ้นมีความเป็นไปได้สูงไหมสูงมากผมพูดตรงๆเลยสูงมากนะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงทิศทางไหนถ้าเปลี่ยนแปลงด้วยการยึดอำนาจด้วยการใช้ทหารผลก็ออกมาเหมือนเดิมนะเพราะว่ามัน92 94 ปีที่ผ่านมามันก็เห็นยึดไปก็เหมือนเดิมอาจารย์ไพศาลก็บ่นยึดไปก็เจ๊งสองรอบก็เจ๊งจริงไหมก็จริงนั่นก็เหมือนเดิมนั่นหมายความว่าควรจะเป็นยังไงนะ คนที่มีความรู้ความสามารถในประเทศนี้ผมก็เชื่อว่าท่านก็เตรียมพร้อมเตรียมการอะไรไว้ทั้งหมดละ นะฮะสถานการณ์ของทักษิณเป็นยังไงลำบากมากเลยทีเดียวการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นคนที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี4คนถ้ามาเป็นจะเป็นยังไงก็ไม่ต้องบอกก็รู้นะ4คนนี้มาเป็นประเทศเจ๊งต่อแน่นอนยืนยันฟันธงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ไม่มีใครทำอะไรกับกูได้ นักโทษชายอย่างกูสู้ไม่ถอย หนีคดี15 ปีมีคนคอย กลับมาลอยหน้าตาบินมาไทย เข้ามอบตัวยอมจำนนต่อหลักฐาน กลับมาบ้านดีกว่าอยู่ดูไบ ศาลตัดสิน8 ปีไม่เป็นไร ผลสุดท้ายได้ลดโทษเหลือ1 ปี จะไม่เข้าอยู่เรือนจำแม้วันเดียว กูจะเบี้ยวกฎหมายไทยไม่บัดสี แหกกฎเกณฑ์ทั้งหมดเท่าที่มี ชีวิตนี้กูทำได้ไม่อายคน เพราะกูคือนักโทษเทวดา พวกขี้ข้ายากดดันให้เสียผล นอนโรงพยาบาลตำรวจอวดผู้คน รอให้พ้นจากโทษทันวันปล่อยตัว